ครับสวัสดีครับกับผมนายธวัชชัยแก้วชาติครับกำนันตำบลวังทองอำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพู ครับตอนนี้ก็ จะมา พูดถึงเรื่อง เกี่ยวกับการอบรมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงครับสำหรับในการขับเคลื่อนของโครงการนะครับก็มีการประชุมชี้แจงชาวบ้านครับในที่ประชุมประชาคมหมู่บ้านและก็มีการประชาสัมพันธ์ครับ ในเสียงตามสายหรือหอกระจายข่าวของหมู่บ้านนะครับเพื่อเชิญชวน ชาวบ้านและก็ ทุกครัวเรือนในหมู่บ้านครับและก็พร้อมด้วยประชาสัมพันธ์ให้ กำนันผู้ใหญ่บ้านครับของตำบลและก็กลุ่มสตรีครับมีการ ปลูก พืชผักใน ตำบลครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับแล้วก็เป็นการสร้าง ถนนกินได้ครับมีการปลูก ผัก สวนครัวครับ ตามถนนหรือที่เราเรียกกันว่าถนนกินได้นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิเชษฐ์ นงประทีป หลังจากที่เข้าร่วมอบรมกับทางพัฒนาชุมชนนะครับ เรื่องความมั่นคงทางอาหาร ก็ได้แนะนำให้ชาวบ้าน ทุกครัวเรือนนะครับ ได้ได้ร่วมกันปฏิบัตินะครับ ถ้าถามจริงๆว่าชาวบ้านปฏิบัติไหมปฏิบัติครับปลูกพืชผักสวนครัว ก็ทำกันประจำอยู่แล้ว อย่างผมก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงสุกร ก็สร้างเป็นอาหารและเลี้ยงกินก็ขายครับ สร้างรายได้ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้นะครับ หากมีการปิดหมู่บ้านสามเดือนครับ เนื่องจากพิษภัยโควิด สิบเก้า นะครับ ชาวบ้านไทยมก็อยู่ได้ครับ อยู่ได้ เพราะว่าเรามีอาหารอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่พืชผัก อันนี้อาหารของเราอยู่ได้ครับ
ครับสวัสดีครับผมนายเพียรโพตาครับ ผู้ใหญ่บ้านอ่าหมู่สิบแสงทองพัฒนาครับ หลังจากที่ผ่านการอบรมครับครับโครงการของอ่าพัฒนาชุมชนครับ อ่าแล้วก็กลับมาครับก็เริ่มริเริ่ม อ่าปลูกครับ ปลูกทุกอย่างครับที่กินได้ครับ เอ่อซึ่งสร้างให้ครอบครัวของกวนหมู่ครับเพื่อเป็นอย่างอย่างให้กับพี่น้องในชุมชนครับ อ่าเป็นแบบอย่างครับในสวนผมก็มีหลายๆอย่างครับเพราะว่า ในด้านผักบุ้งอ่าจีนครับ หรือว่าปลูกไผ่ครับเตรียมไว้เนาะ แล้วก็มี อ่าฟักทอง แล้วก็ถั่วกับ มะละกอครับหลายๆเป็นแปลงของอ่าลูกบ้านของผมครับที่อ่าหลังจากที่อ่าเบิ่งตัวอย่างได้ประชุมชี้แจงในการที่จะ อ่าเฮ็ดแหล่งอาหารให้กับชุมชน